สวัสดีค่ะ พี่ไก่ชุติมายอดแก้วนะคะ พี่ไก่ทำงานประจำอยู่นะคะทำงานเป็นพนักงานโรงแรม แต่จริง ๆ แล้วอะรายรับที่พี่ไก่ได้เนี่ยมันไม่พอกับรายจ่ายเลย พี่ไก่เป็นคนที่ค้นหาหาอะไรที่มันดีขึ้นอะที่มันจะทำให้ คุณภาพชีวิตเราดีขึ้น ก็จะสนใจเรื่องธุรกิจเครือข่ายหรือ ขายตรงต่างๆ แต่ทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเลยมันเป็นไปได้ยาก แต่พอพี่ไก่มารู้จัก Successmore แล้วศึกษาจริง ๆ มันเป็นไปได้ในสิ่งที่เราจะสำเร็จในธุรกิจนี้ ทุกอย่างเราทำงานกันเป็นทีม ทุกคนช่วยเหลือกัน ทุกวันนี้พี่ไก่มั่นใจมากในธุรกิจ Successmore แล้วพี่ไก่เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ ในการทำธุรกิจตัวนี้นะคะ ถ้าทุกคนสนใจอยากมาร่วมธุรกิจกับพี่ไก่ก็ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ใช่ไหม